สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์นะมกราเมื่อวานนี้ สาม ตัวแตกไปอีกแล้วที่ วี ไอ พี ถ้าใครตามไปแตกก็นู่นเลยเนาะหน่อย วี นะครับแต่ว่าเด่นกับชุดเจาะก็ยังเข้าอยู่เนาะ ตามกันต่อนะครับช่วงนี้เดินดีก็ตามกันไปสามแถวครับแถวแรกแปดเก้านะครับมากับสามหนึ่งสองหกอันนี้ปกติแถวที่สองพิเศษศูนย์เก้ามากับห้าเจ็ดหกหนึ่งแถวสาม วี ไอ พี สี่เจ็ดมากับสอง สองสามห้าหก เด่นวันนี้นะ แปดเก้าครับ มากับ ศูนย์ไม่ชนแต่ถามว่าศูนย์เด่นไหมก็เด่น นะ หก หนึ่ง สองเหรอ หกหนึ่งสองเจ็ดเนาะ แปดมาแปดเก้าครับแปด หกแปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ด เก้ามาเก้าหกนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ด หลักร้อย สามครับ สามแปดเก้านะครับสามแปดหก สามแปดหนึ่งนะครับ สามแปดสอง สามแปดเจ็ด สามเก้าหกสามเก้าหนึ่ง สามเก้าสอง สามเก้าเจ็ด เห็นไปที่ แปดเก้าแปดหกเก้าหก สามแปดเก้าสามแปดหกแล้วก็สามเก้าหก สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยวัน เสาร์ ตามกันต่อนะครับขอให้สามตัวแตกครับ